มิลเลอร์มอร์ฟิงครับส่วนมาก็วีฮาครับตามที่บอกไว้ครับส่วนทางด้านตัวของทีมมัดโกฮะ โบรามิดครับผมเอมเบอร์แล้วก็ทางด้านของสกายเตอร์ครับเจกันน็อตนะฮะ และนี่ครับมีคาราไดปาดมาใส่ฟาต้าคุกกี้ ยัดลงย้ำต่อบ่าวทางด้านของฟาต้าเรียบร้อยแตกครับ ยิงกดไวมิลเคิล สุดเลยครับเปิดเฟิร์สไปฮะ เกิดฟูรี่ปาดไปด้านของฝั่ง จี เอช ครับผม จี เอช เรียบร้อยฮะ เปิดดีสแลนบาร์ผมจับมุมหลบไว้หนึ่งสเต็ปครับไมค์คอนโทรเอาทางด้านซัมมอนไปรายล้อมแล้วก็ยิงอีกหนึ่งที โอ้โหรอดครับผมเลือดเหลืออยู่ยี่สิบครับ เขาหุบแท้ๆครับเลือดมัน regen ขึ้นมาครับต้านครับ damage นะ เบื้องต้นไว้ได้ครับผม ด้านนี้ครับเบดฟูรี่ปัดอัดเข้าไปใส่ด้านของฟาวีฮาวีฮาไงต่อครับผมเรียบร้อยฮะ สแปมยับลงต่อเรื่อยๆครับ ทางด้านนี้ดิซิมเลตออกครับวีฮาว่าไงครับโดนแปะลงไปครับไมค์คอนโทรลจัดการนั้นวีฮาไปได้ผม ทางด้านนี้ครับสแปมอัดลงย้ำต่อครับผมไม่รอดฮะ ตัวของทางฝั่งนี้ก็ยิงสวนไม่ก็ไมค์คอนโทรลจัดการนั้นมิรานไปได้ฮะสามต่อสามครับฆ่ากันแหลกลานแบบไม่กักกันเลยทีเดียว เบนฟูรี่ปัดอีกแล้วผมภาพเดิมครับ จัดการฆ่าเป็นสกายเตอร์ killing spree ครับของสกายเตอร์ครับ โอ้แล้วจักรนอต คือฆ่าอย่างเงี้ยแต่โหการเงินของด้านนิกมาฮะ คือแบบมีตัวของฝั่งนี่ฮะ มอฟฟิงครับผม มาสแล้วก็ ตัวของทางด้านนี้เจ้าบอลเพลครับเงินเยอะครับเอาเงินเยอะไปก่อนครับอยากฆ่าก็ฆ่าไปฮะอยาก และนี่ครับ อันตีช็อตมาต่อราเดอร์สเปราดึงจับล็อกไว้แต่มิลานก็ไล่ยิงอีเทอร์ดึงมาฮะช่วยกันรุมตีฟิลกักล็อกไว้ก่อนครับขอโปรยพิษอีกรอบแล้วเปิดพิษไปตัวแตกบอกเจอห้า stack ครับแล้วเผาเลือดย้ำต่อเปิดปาดมาแอสเซลเซฟสองทีไอเมนตายเปล่าไม่รอดผมจึงได้โดนกับตัวที่ทรีครับจัดการเจ็ดนาทีผ่านไปครับโอพิสแลนฟันเข้าเต็มคุกกี้ยัดไม่โดนครับฟาต้าและหารไปสองดาบเปิดอารีนาบัตรไปเบดฟูรี่ตามย้ำมาต่อครับแต่นี่อารีนาครับทิมแทงฮะคาร์ดเจียโดนสับคลีแตกเหมือนกันผมส่วนนั้นวีฮาว้าครับผมไปเติมเลือดแล้ว เปิดมาสเปราเปิดไว้ต่อครับผม โดนตีใส่เข้าไปฮะสเปียร์ยัดลงต่อใส่เดโดของฝ่ายโบรา ซิลิเชนจับล็อกไว้ครับผมทางด้านนี้ก็รีบุกไปผม และนี่ฮะตัวของฝั่งนี้แรมแนนมาทางด้านของโบราเรียบร้อยฮะไม่รอดผม ทางนี้ครับ อาร์ เอ็น ยังไงต่อตีใส่เข้าไปเดินที่ทรีว่าไงสเปียร์ยัดลงย้ำต่อฮะ แล้วเปิดมาผมที่ซิมิเลตทางด้านของ อาร์ เอ็น นะครับไม่รอดฮะเดินที่ทรีถอยครับ เวฟฟอร์มตามก็มีละเคิลแล้วก็แปลงร่างเป็นวอยสปีดดึงขึงไว้ก่อนทีก็รีบุกปาดกันไปทางด้านของเตอร์ที่ทรีครับผมคูลดาวสกิลทุกอย่างผมสเปียร์ยัดครับ วีห้าจัดการเตอร์ที่ทรีแปดต่อหกครับเงินยังขึงกันไว้อยู่ หนึ่งเค ฮะ แบบเดือดๆสเปราไว้ครับเปิดมาต่อฝั่งด้านนี้ทันเดอร์สไตร์ครับอัดลงที่นั่นสกายเตอร์สกายเตอร์เปิดเป็ดฟูรี่ย้ำต่ออีกทีครับทางด้านของสกายเตอร์เรียบร้อยฮะ ยิงยัดกับผม จี เอช กับนั่นมิลานฮะ มิลานว่าไงครับผมจับผูลงไว้ครับ ทางด้านนี้ตัวของ จี เอช แตกพ่ายผม แล้วก็เปิดมาผมไล่สับย้ำต่อที่นั่นไมโครโท ไมโครโทถอยได้หรือเปล่าเว้ยสับแน่นๆครับผมทางด้านตัวของมิลเคิลจัดการมิลานแล้วตอนนี้ทรีครับตีเข้าไปที่ เอ็ม ซี แต่ก็รอดหรือเปล่าดิซิมิเลตเปิดด้วยดิซิมิเลตย้ำต่อครับทางด้านตัวของเออร์ติทรีครับดับเบิลคิวไปครับโอ้อีเทอร์ดึงคืนไว้ใส่มิลเคิลมิลเคิลไม่ได้ตามต่อครับ แล้วก็เปิดมาสเปียร์ยัดลงต่ออัดเข้าเต็มที่โดนฟาต้าฟาต้าตายหมดส่วนด้านของ ไอ เอ็ม เอ็น ก็ไม่รอดฮะ โมราครับจัดการนะครับ คืนกันไปครับผม เปิดมาผมทางด้านสโมกครับสโมกหลุดไปมิลานนะเหมือนจะอินวิทแต่สโมกรัวๆครับ ยังไงต่อครับปราโนเจป่านะทางด้านนี้สเปียร์ยัดลงต่อไปฮะใส่ตัวของโมราแล้วก็กรีบย้อนกลับมาย้ำต่อฟาต้า เดินโยกถอยออกมาได้ไหมเอ่ยทางด้านไมโครโทวาร์ปหรือเปล่าเจออีเทอร์ดึงครับผม ทางฝั่งสตาร์ดิกซอมได้หายไปแล้วนั้นดิสมิเลตอัดหน้าผมไมโครโทตายไปคิดดิสปีครับเปิดมาบอลที่มุกิเซตครับไซโคนกัดก็ยังไปสเปียร์ยัดลงต่อที่ด้านของโบระโบระจะรอดเปล่าครับผมก็โดดถอยออกไปได้ครับผม ไม่โดนมอฟฟิงตามย้ำต่อมิลาน ตามใส่ที่ด้านของฟเจสไหม จี เอช ถอยไปแล้วครับ ทางด้านของฟามิเคอร์ครับพุชการไป ราดอนเจกวาดผ่านเข้ามาผมทางด้านของฝั่งนี่ครับ ตัวสแนปไฟว์ดิซิมิเลตอัดเต็มที่ไมคอนอีกแล้วผมไมคอนโทนี่โดด ระเบิด ระเบิดใต้เท้าครับผมจะว่าระเบิดอย่างอื่นมันก็ดูไม่สุภาพนะโอ้โห และแรมแนนมาผมอัดหนักไปที่ อาร์ เอ็น อาร์ เอ็น ว่าไงครับโดนโบระอีกแล้วและโบระแรมแนนโดดผูกได้นะโดดตีแล้วกันครับผมเรียบร้อยไปฮะ สิบห้าต่อเก้าผมเงินกลับมานำหนึ่งเคผมทางด้านมัดโกเลมฮะ ยิงร้านได้ไปเจอไซโคนกลางอากาศและอีเทอร์ดึงเซตอัพ สับเลยครับสกายเตอร์สกายเตอร์อัดหนักเรียบร้อยครับเดินที่ทีระเบิดอีกแล้ว ระเบิดเท้า
Dire's middle tower is under attack. No such thing.
ราดไดมาผมแล้วก็บุกลงไว้ก่อนมิลาครับไดมาทำไม ใจมาทำไมติบย้อนกลับแล้วเปิดอารีนากำแพงสายฟ้าวาดสเปียร์ครับผมเข้าป่าไปแต่ยังฆ่าฟาต้าได้อยู่ดีซิมเลตเปิดออกมาผมตอนที่ทรีแอสเซลเซฟหนึ่งยืมไปก่อนผมเจอเซเลนไปแล้วโอพิสเลนผมฟันสับสเปดสเปดยับยับผมยังไงดีสับยับต่อปอทำวิเศษสวนมาต่ออีกทีผมซื้อเกิดมาสวยครับฟาต้าโบรัสจัดการไมคอนและฟาต้าจัดการวีฮาไปครับใส่โคนขึ้นอัดเข้ายิงไว้อีเทอร์หนึ่งครับผมกลุ่มตีไปแล้วก็คุกกี้ยัดลงต่อทางด้านของมีละเข้าตายนะเมื่อกี้ของโบรานิจา ดีซิมิเลตไปครับ ทางด้านตัวของฝั่งนี่ครับไซโคนขึ้นมาย้ำต่อสเปียร์ยัดลงไปมุดหลบได้ไหมอย่าบอกนะว่าได้เอาจัดๆครับผมให้โดนกริมก่อนแล้วค่อย นี่ครับโดนไซโคเซตไว้แล้วก็ก๊อตรีบุกบานผมมันฆ่ายากจริงครับเจ้าหนูตรงนี้ฮะ เดินที่ทรีครับผม เปิดฝาผมยิงไปฮะ ทางด้านตัวของฝั่งนี่ฮะ ปาดมาย้ำต่อใส่หนักไปครับผมทางด้านของฟาต้าแต่เจออารีนาสเปียร์มีลเคิลรีเลื่อนฟื้นกลับมาได้ผมรอดซื้อรอดชนครับผมมีลานตายครับดิมินิกเพิร์กเด้งมาแต่มินเคิลยังรอดอยู่กอปปี้นั่นสแนปไฟมาใช้สกิลตัวของกี้ผมนะโบราผมเรมแนน ทำการหลบโยกนะจังหวะที่ทางด้านตัวของฝั่งนี่ครับกรีมยกกับมันเองสเปียร์ยัดลงต้นไม้ไปฮะ ปาดย้ำต่อวีฮากระโดดตีครับโบระเรมแนนย้ำต่ออีกแล้วรอบผมฝั่งนั้นจะกระโดดก็ตีตามหลังไปเรื่อยๆโบระโดนคำซิเนถึงจับล็อกไว้เจียยังไงต่อไฟเผาครับแล้วก็ยิงอัดทางด้านโบราตายบรันเนอร์สกายเตอร์จัดการไมโครไปแล้วไซโคนขึ้นยืนไว้แล้วก็สเปียร์อัดต้นไม้ย้ำต่อฟอนเมทิโออัดลงครับผมแต่ด้านหลังนี้มาดึงมิลเคิลและมิลเคิลได้รีเลือดหรือเปล่าเอ่ยโดนสับเข้าไปโอบิสแลนด์กระโดดไปดอกสุดท้ายแล้วหลบทางด้านซูเปอร์โนวาโดนเกมเยอะมาเบดฟูรี่หลบซูเปอร์โนวาต่อเจอก็รีบูมปาดครับผมแล้วก็ตีย้ำต่ออีกทีครับเรียบร้อยไปแล้วซันเลชีดอัดเข้าหน้าด้านโหนตอนที่ทรีตอนที่ทรีผมดิสซิเพลนและแอสซอลสเต็ปครับออกไปก่อน จะกริมหรือเปล่าไอเอ็นไอเอ็นเหมือนจะขอกริมซะหน่อยไหมไซโคนนะผมตัดไปแล้วสเปียร์ผมคอนเมทิโอลงครับปิดฉากปิดเกาะกันไปผมตอนที่ตายแล้วนี่ครับทางด้านของฟาต้ายิงสแกนเตอร์บาร์ย้ำต่อจับเดวิดเพิร์กไปบอลทางวิ่งเสร็จครับผมแต่ไม่ดิสเบิลบอลทำเมื่อกี้เสร็จครับยังยิงต่อครับผมเหลือเชื่อผมแล้วสเปียร์ไปไม่ดิสเบิลยิงต่อที่ผมเป็นการแค่น็อกแบ็กเท่านั้นนะฮะทางฝั่งนี้ครับผมโปรยดงโปรยดันกันต่อไปครับยังไงดียังไงดีผมทางด้านของไอเอ็นเรียบร้อยผมไมคอนไมคอนโทรลผมเปิดบรานด์เนเจอร์แล้วปิงมายัดต่ออัดหน้าไปเปิดบีคบีวาร์ปกลับเข้าไมคอนโทรล ยอมผ่านมาผมเดบิกเทิร์กไปฮะสเปราเปิดไว้ตีใส่เข้าย้ำต่อทางด้านของไมคอนทอยครับผม และไมคอนโทรเกือบตายผม
Radiant's bottom tower is about
บี เค บีช่วยชีวิตจริงๆด้านล่างนี่ครับไซโคน ดิซิมิเลตออกข้างครับแล้วก็แอสซอลเซฟไปโบราผมเฟรมการเครื่องไว้ได้อยู่ตีใส่ด้านไอเมนหรือเปล่าหรือไล่ด้าน จี เอช จี เอช เปิดมาซูเปอร์โนวาเบดฟูรี่ตีไข่ตีไข่ครับผมยิงช็อตกันดับไปหนึ่งครับผมมีคนจัดการด้านโบราไม่ได้แล้วบอลทำเมื่อกี้เศษปานจากระยะไกลดับเบิลคิวของฟาต้าบอลเกมเน็ตวีฮาแล้วก็อาร์เมนไปฮะมีลเคิลตายบอลเจออีเทอร์หนึ่งครับแล้วทริปเปิลคิวฟาต้านะฮะ เจอมอต้าโบกหน้าเข้าไปครับดอกนี้ครับ เบดฟูรี่ปัดกันเข้าไปครับผมแล้วนี่ครับทางฝั่งนี้สเปียร์ยัดลงย้ำต่อครับปราดเจอปาดพันเข้ามาทางด้านของบอลวีฮาวีฮาครับผมยังไงต่อละลายแหลกยิงกันไปผมใส่โคนขึ้นไปครับสายสองเปิดย้ำต่ออีกทีทางด้านไมค์โตถอยผมกับมิราเคิลถอยครับเปลี่ยนฟูรี่ปั่นเคลียร์ย้ำกันก่อนฮะ ด้านตัวของฝั่งนี่ครับยังไงดีลีสแนนเปิดไปครับผมแล้วก็ไซเลนย้ำต่ออีเทอร์ดึงได้ไหมเอ่ยไซโคนดึงได้ไหมไปดึงโดนถึงด้านของไอเมนครับผมเข้ามาขอเจ็บแทนเปล่าบอลทำให้เสร็จใส่เข้าเต็มครับยิงช็อตกันมาแต่ปิดไม่ลงครับผมเจอจับผมไว้แล้วก็อันดับพิมพ์ไซอัดเลือดโบราต่อโบราไม่หนีออกจากโพซิชั่นของที่เดนบอมมี่ฆ่าได้ครับคุกกี้สะดุดไว้ที่ด้านของไมคอนแล้วตอนนี้สเรปาเข้าที่ฟาต้าเดนิทรีกับมิลานถอยครับไล่ไปที่ฟาต้ากดกลิมเมอร์ไปเวฟฟอร์มเข้ามาครับมิลเคิลอีโก้ใส่ย้ำต่อเปล่าสเปราที่จับล็อกไว้หนึ่งแล้วนี้ก็มีไซโคนขึ้นย้ำต่อสกายเตอร์จัดการนั่น เอ็ม ซี ได้แล้วตอนนี้สกายเตอร์ดันเข้าย้ำต่อไปสับย้ำย้ำสับย้ำย้ำแล้วแตกพ่ายบอลดับเบิลคิวนั่นสกายเตอร์ครับไหลต่อที่มิลเคิลไมค์คุกกี้ทาปิ้งครับผมจังหวะนี้สแกนเตอร์บาร์ผ่านไปคิลลิ่งสปีดของด้านมิรานตายสี่ครับนิ่งมาก
Is that a
สเปียร์ยัดลงย้ำต่อครับคนฉกเอจีครับสองพันยี่สิบเบดฟูรี่ปาดผ่านเข้าไปนี่ไซโคนหลบยื้อไว้ใครจะย้ายใครจะอยู่ใครจะไปสกายเตอร์ครับยืนย้ำไม่หยุดซาดิสตอเปิดมาและเอจิโดสกายเตอร์นักรู้ในตำนานล้านโลชานไปได้ด้วยฮะสเปียร์ยัดลงต่ออัดถึงด้านของสแลปไฟเออร์และนี้เดินอ้อมครับผมตัวของสปรินนั่นเองครับมีคลิปย้อนย้อนไปต่อเตอร์ตี้ทรีดักหน้าไปไมค์คอนโทรลงมาแล้วไซเลนยัดลงต่ออีกทีครับผมมีไซโคนหรือเปล่าคูดาวอยู่เจ็ดวินั่นเองบอลทำเมื่อกี้เสร็จมาต่อฟาต้าแรงจัดครับผมสแลปไฟตัวเบิร์ดหนักตัวใส่หนักจะเต็มทางด้านตัวของวีฮาละลายแล้วตามต่อด้วยตัว จี เอช เนี่ยครับไหลต่อที่มีแล้วก็โดนอีเทอร์หนึ่งคุกกี้ยัดลงอีกทีผมแตกพ่ายบอลดับเบิลคิวของด้านโบราฮะ แล้วตอนที่ทีเก็บมิราเคิลไปปิดท้ายปิดฉากครับแถมเอจิแถมคนแถมทุกอย่าง
Middle barracks has fallen.
เข้ามาผม ปาดผ่านย้ำกันไปแล้วก็นีโอมิสแลนครับผมละลายหมดครับไอเมนแล้วก็ จี เอช ครับเป็นดับเบิลคิวของเดนสกายเตอร์มาแบบง่ายๆครับ
Dire's middle barracks has fallen.
โอ้ my god แล้วนี่ครับตีย้ำไปต่อ อัดหนักเข้าไปใส่หนักที่ด้านตัวของฝั่งมาโซมาสไม่รอดผมคิลลิ่งสปีดกันด้วยต้นที่ทีครับ ด้านตัวของฝั่งนี้ครับเวฟฟอร์ผ่านตัดหลังกันไปครับผม ตัวของทางด้านนี้ครับวอยทรีครับแตกพ่ายและเป็นฟูรี่ปั่นกันไปปั่นกันมายังไงดีก็สกายเตอร์ทิ้งล่างแยกมาตีย้ำไปก่อนใส่โคนปั่นขึ้นไว้สเปราแล้วก็สเปียร์คูดาวหรือเปล่าไอ้ยิงช็อตกันอันเข้าไปครับผมแล้วก็ฟินิกโซนครับช่วยกันตีไข่ฟินิกแตกหรือเปล่าอีกทีเดียวไปฟินิกแตกไปแล้วฟาต้าคุกกี้ไปก่อนตายจับผุบลงไว้ก่อนครับมิลานเอดีก็เป็นฟูรี่ตีใส่มิลเคิลมิลเคิลลีเลือดตัวซิลิเชนดึงจับล็อกไว้พยายามจะเคลือบตัวเองหนีหลีกหนีไม่พ้นไม่พ้นทางทางเก่าซ้ำๆไม่พ้นคนเดิมแล้วตีเข้าไปที่ด้านวีฮาต่อได้หรือเปล่าคุมทันไหมสแปมก็บอกพิษไล่เข้าบ้านไล่เข้าบ้านบทคาบอหรือเปล่าเอ่ยทางด้านนี้กระโดดตีเข้าไปผมใส่เลือดตัวของวีฮาวีทาถอยเข้าแล้วผมตรงกลางนี้ครับผมก็สับสับสับทาวเวอร์เกียร์สี่ไปแยกล่างตีก็สกายเตอร์ด้านนี้ก็นัวอยู่ในครับบอตีเข้าไปตีเข้าไปย้ำอีกทีผมกดทางด้านโกดถอยมาได้ครับมีลานแทงบอไปนั่นเองครับ โอ้ my god ทีมไว้ครับผมนิกมาตายซ้ำตายซ้อน ตายทุกอย่างตายเด็ดทุกอนูครับ
Radiant's top tower.
เขาจะทำเช่นไร
Dire's ancient is coming down. Watching the world's about to end.
The Dire
จี จี well played ครับผมคอ จี จี ครับนิกมาลงสายล่างผมไปเจอกับหนังชีวิตนะฮะ ที่เจอกับโคตรสายล่างที่เพิ่งชนะมาครับ มัดโกชนะไป สองศูนย์ ครับได้ไปต่อฮะสวิสกูผมแพ้ได้ สองครั้งเท่านั้นนะถ้าแพ้ครั้งที่สามนี่คือตกรอบครับผม หนทางมันช่างยาวไกลซะเหลือเกินครับแต่ตอนนี้ฮะแตกพ่ายนะฮะ สี่สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ดครับกะว่าแลกกันแบบมันๆนะตามสไตล์นิกมากกะว่าจะได้ snowball โถมฝั่งตรงข้ามแต่กลับกลายเป็นว่าฝั่งตรงข้ามยิ่งเล่นก็ยิ่งบวกขึ้นไปเรื่อยๆบวกทีละนิดบวกทีละหน่อยบวกทีละเยอะครับจากเดิมที่แลกกัน ประมาณ สาม สาม สอง สอง กลายเป็นว่าแลกกันทีเนี่ยเสียไปสี่ฝั่งเขาตายแค่สอง แลกกันไปห้าฝั่งเขาตายแค่สามเนี่ยซื้อเกิดกันมาแบบถูกจังหวะด้วยฮะมัดโกเลมอยู่ในพื้นที่ที่เขา warp in ลงได้ด้วยแหละฮะทำให้การเติมเข้าสู้ตลอดในทุกๆ ครั้งของมัดโกนี่ดีมากๆและที่ peak ที่สุดคือจังหวะ Snapfire ที่ลงมอร์ทัมกิเซตเนี่ยทำให้นิกมาเนี่ยยืนไม่ได้ผม Snapfire นี่กลายเป็น the best the best of the best damage เลยฮะที่จัดหนักจัดเต็มทำให้ ทางฝั่งตัวของ มัดโกเลมเนี่ยทำ damage ได้สูงมากครับเนี่ย damage หมื่นห้าพัน Snapfire เอมเบอร์สองพันสี่ฮะ